แกงขี้เหล็กพ่อน้องออม ตักให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะ พุ้นล่ะ ฮ้อนวื้อเด้อพี่น้องเนี่ย แซ่บๆ กันพ่อน้องออม สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูนี้เด้อพี่น้องเด้อ แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคพี่น้อง แกงขี้เหล็ก อันนี้ก็หนังเด้อพี่น้อง หนัง หนังนะครับนี่ มาพี่น้องมาแซ่บๆ กันพ่อน้องออมมื้อนี้ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพ่อน้องออมเลย เบิ่ง มื้อนี้พ่อน้องออมบ่ได้ใบเด้อพี่น้อง พ่อน้องออมมักดอก มักดอกนะ พ่อน้องออมก็เลยเอาดอกมันมา ไปพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลา บ่ต้องเว้าหลายห่างสำหรับพ่อน้องออม บ่ต้องพิธีตอง ไปเบิ่งเลยครับ พ่อน้องออมสิพาพี่น้องมาตำเครื่องครับเนี่ย เครื่องก็สิมีตะไคร้ซอยเด้อพี่น้องเด้อ พริกกะเหรี่ยง แล้วก็กระเทียม พริกแดง ใส่ลงไปพี่น้อง ออมใส่ชูรสลงไปพี่น้อง อ๋อ ชูรสนี่ใส่ลงไปแล้วที่ให้เครื่องแกงนี่แหลกเร็วเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมสิพาพี่น้องมาแกงขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ แกงแบบลาวๆ บ้านๆ นี่ก็น้ำยานางเด้อพี่น้องเนี่ย น้ำยานาง มื้อนี้พ่อน้องออมใส่เตาแก๊สนี่ดังแฮงแน่หน่อย ใส่น้ำยานางเข้าไปพี่น้อง ซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ พ่อน้องออมซื้อมาจากตลาดน้ำยานางก็ได้ โอ้ มันคืองอกแงกงอกแงกขึ้นล่ะ เดี๋ยวเด้อ อ๋อ จั่งใด เห็นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นทรงเป็นงอกแงกงอกแงก หลังจากที่พ่อน้องออมใส่น้ำยานางไว้แล้วก็ ข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเบือที่พ่อน้องออมตำละ เครื่องแกงพ่อน้องออมละ ใส่ลงไปพี่น้องนี่ ใส่ลงไป โอ้ คักๆ นี่พี่น้องนี่ เห็นบ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ ขี้เหล็ก ใส่ลงไปพี่น้องนี่ มื้อนี้พ่อน้องออมสิใส่เป็นหน่วยอ่อนมันเด้อพี่น้องเด้อ หมากมัน พ่อน้องออมสิลองเบิ่งหมากมันนะ ว่ามันสิแซ่บคือใบเห็นบ่ เอาคักๆ มื้อนี้แซ่บกัน คักมา แกงขี้เหล็ก แกงหมากมันพี่น้อง แซ่บๆ กันพ่อน้องออม มาเด้อพี่น้องเด้อ ซุหม่องซุบ่อนต่างประเทศในประเทศ น้ำมันหน่อยพอว่ามีใส่น้ำล้างครกไปอีกพี่น้อง เอาละเด้อพี่น้องเด้อ ภาพยนตร์ครัวหนัง พ่อว่ามันใส่ลงไปเด้ เอาคักๆ มื้อนี้ ซุหม่องซุบ่อน ต่างประเทศในประเทศก็ได้ แซ่บกันพ่อน้องออม หอมเนาะ ได้ละใบมะกรูดอ่ะ ใบมะกรูด ใส่ลงไป เอาพี่น้อง หลังจากนั้นพ่อน้องออมไปปิดฝาทิ้งไว้บ่เนี่ย หนังเปื่อยมากัน ตึ๊บ ฝากกันไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เฮ็ดยังไง เมนูแกงขี้เหล็กแบบบ้านๆ พี่น้อง แซ่บๆ กันพ่อน้องออมต่างประเทศในประเทศ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม คันมากดไลค์ คันถืกใจกดแชร์ บรรยากาศข้างบ่อคือเก่าครับผม เดี๋ยวพ่อน้องออมปิดฝาทิ้งไว้จัก 20 นาทีพี่น้อง จะมาเบิ่งกันไหม พี่น้องมา หลังจากที่พ่อน้องออมทิ้งไว้ 20 นาทีพี่น้องมาเบิ่งกัน แกงขี้เหล็กพ่อน้องออม โอ้ สุดยอดพี่น้อง พู้นล่ะ สิเลย หอมขนาด พู้นล่ะ ฟดรัวๆ เลยพี่น้อง โอ้ หนังก็เริ่มสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พู้นล่ะ เอา คักแล้วพู้นล่ะ ฟดรัวๆ มา ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมมีใส่หอมเด้อพี่น้องเด้อ หอม ใบแมงลักก็อยู่ในนี่เบิด ใบอีตู่ลาว ใบแมงลัก ใส่ลงไป นี่ แซ่บๆ มื้อนี้ หอมคักๆ เลย สุดยอด หอม ตะไน เอา พ่อว่ามีปรุงครับเนี่ย เอาใส่น้ำปลาร้าไปอีกหน่อยนึง เอามันคักๆ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปหอมขนาดพี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้านี่ฉันถือไอ้ความร้อนนี่หอมขนาด แซ่บเหมือนกัน เดี๋ยวละ แป้งนัวพ่อน้องออมใส่ไปแล้ว ใส่พร้อมกันกับตำพริกมื้อนี่ ล่ะ หนังน่ะ ตักให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ พู้นล่ะ ฮ้อนวื้อๆ เด้อพี่น้องเนี่ย แซ่บๆ กันพ่อน้องออม มาพี่น้องมาบาดนี่ เรียบร้อยแล้ว เอามันคักๆ มื้อนี้ แกงขี้เหล็กใส่หนังวัวพี่น้อง เอาคักมื้อนี้พี่น้อง นำมาพี่น้องมาเรียบร้อยครับเนี่ย โอ้ เบิ่งพู้นล่ะ คักๆ พี่น้องบาดนี้ แซ่บๆ มื้อนี้พ่อน้องออมเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศในประเทศก็ได้ ซุหม่องซุบ่อน คักๆรสเนี่ย มาพี่น้องมา หิวข้าวแล้วพี่น้องเคยเฮ็ดแล้วน้ำตะกัน แกงขี้เหล็กใส่หนังงัว มาแล้วมีแซ่บน้อง ขม ขมแต่ว่าบ่ขมหลายแต่ว่าก็หอมกินหนังพี่น้อง หนัง แซ่บ หนังก็กึดๆดีพี่น้อง หมากมันก็แซ่บ น้ำ ว่าพอหวานลืม น้ำพริก แก้วพี่น้องลืมไหมเฮ็ดไปแล้วลืมพี่น้อง มาแล้วว่ามันคือบ่มีหยังแก้มมา น้ำ หนังงัว นะครับ ครับ ขมลำ แซ่บ เสียงนกเขาขัน สุดยอด แซ่บ แจ่ว นี่ไหม เมนูนี้ก็ถือว่าแซ่บ ใช้ได้อยู่พี่น้อง หมากมันก็ใช้ได้กันเนี่ยพี่น้องนี่ ขมอำลำเหมือนกัน น้ำ เอาพี่น้องมาเนี่ย หลังจากที่พ่อน้องออม เฮ็ดให้เบิ่งแล้วตากินข้าวนำพี่น้อง อันนี้กินบ่เบิดกะ ให้แม่น้องออมกินต่อ ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมคันเฮ็ดบ่ถูกอันใดก็ขอโทษขออภัยครับ พ่อน้องออม แกงขี้เหล็กใส่หนัง ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมมากก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นกำลังใจให้สมองทุกบ้านครับเบิ่งแล้วคอมเมนต์เดี๋ยวพ่อน้องออมตามกลับไป ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดมาครับ EP หน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ EP นี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยๆครับสวัสดีครับ